หุ้นภรรยาผมก็มี ซื้อให้เขา31บาท75ตังค์
อุ๊ย
ซื้อให้400หุ้น เด็กอนุบาลไม่ซื้อให้เยอะเพราะเพิ่งหัดเล่น
ที่ติดคอ สวยไหมสวยไหม
เห็นไหมครับ อันนี้คือแท่งพวกนี้ที่เรียงอยู่เนี้ยเขาเรียกว่า volume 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 คืออะไรจำนวนหุ้นที่ซื้อในแต่ละวัน อันนี้คือ volume ซื้อ อันนี้สีแดงๆเนี่ยสีชมพูเนี่ย volume ขาย จำไว้นะครับ แล้วทีนี้วิธีการ มันจะมีช่อง อันนี้ 0.5 MACD นะครับ indicator ตัวแรก MACD มันจะมี 0.5 เส้นนี้ 0.00 ก็คือกึ่งกลาง ข้างล่างติดลบ 0.5 เรามาดูครับทีนี้เรามาดูเชื่อมโยงกันกับตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมมันลงมันก็ลงตามเห็นไหม ถามว่าถ้ามันลงหลุดตรงนี้ตัวนี้มันจะลงไปไหมหลุดเหมือนกันนะครับ มันก็จะไปทำเขาเรียกว่าอะไร new low new low ใหม่ new low ใหม่ก็คือราคามันต่ำกว่าเดิม ถ้า new high ก็คือราคาสูงกว่าเดิม new high กับ new low อันนี้คือคำศัพท์ของเทรดเดอร์เขานะครับศัพท์เฉพาะ จำได้ไหมเมื่อกี้ new อะไรนะ
New high new low.
new high คืออะไร
New high คือสูง
อันนี้
น้อย
ทีนี้เส้น RSI สังเกตเลยว่ามันจะมีช่องสูงเนี่ย 80 ช่องนี้
เมมเต็มที่ซื้อมาเมมเต็ม
60 ช่องนี้ 40 เส้นนี้ 30 ถ้า ไอ้รอยหยักๆเนี่ยเส้น RSI เนี่ย ถ้ามันมาใกล้เส้นนี้ มากเท่าไหร่ ยิ่งน่าซื้อมากเท่านั้น